ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการแบงก์ชาติชวนคุยนะคะ วันนี้เรามี episode พิเศษอีกแล้วนะคะ เรามาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ตรงที่ที่ฉันยืนอยู่นี้เป็นที่ที่สำคัญแล้วก็พิเศษสำหรับพวกเรามาก ตรงนี้นะคะที่ที่ฉันยืนเคยเป็นสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์ของธนารักษ์ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ประวัติของเมืองขอนแก่นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมกันคอนเซปต์ของเมืองขอนแก่นนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเมืองนะคะ โดยพัฒนาให้เป็น Smart City เพื่อให้ชุมชนของขอนแก่นนั้นมีความน่าอยู่ แล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เพียงพอเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ดีกินดีนะคะ ในเมืองขอนแก่นของเขานะคะ วันนี้เราจะไปดูนะคะบนถนนศรีจันทร์ที่เขาเรียกกันว่า Wall Street ของขอนแก่นสมัยก่อนนะคะ ที่สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยต้องมาตั้งสำนักงานหรือว่าออฟฟิศเนี่ยอยู่บนถนนศรีจันทร์นี้นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แห่งนี้ก็อยู่บนถนนศรีจันทร์เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำชมวันนี้ค่ะ
จากบรรยากาศที่เราเห็นนะคะ ด้านนี้ก็จะ นำเอากลิ่นอายของเมืองขอนแก่นนะคะมา ให้ชมกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบขสเก่านะคะ ที่ ตอนนี้ตอนนั้นก็เป็นชุมทางที่ค่อนข้างคึกคักมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะคะ นอกเหนือจากบขสนะคะ ก็จะเป็นย่านศรีจันทร์นะคะ ซึ่งอันนี้จะต้องมุดเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ด้านในที่เห็นนะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตึกรามบ้านช่องแล้วก็การค้าขายบนถนนย่านศรีจันทร์ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจนะคะ ที่สำคัญของขอนแก่นค่ะ
ค่ะสำหรับประวัติของการพัฒนาเมืองขอนแก่นนะคะ ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ขอนแก่นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านช้างนะคะ แล้วก็ดำรงอยู่มาเรื่อยๆ แต่ความเจริญในเรื่องของการพัฒนาเมืองเนี่ยเข้ามาถึงจังหวัดขอนแก่น พร้อมกับรถไฟที่มาถึงขอนแก่นนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 ก็ได้รวมเอาการพัฒนาขอนแก่นเนี่ยเข้าไปอยู่ในแผนด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ในปัจจุบันนี้ขอนแก่นเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการลงทุน การขนส่งแล้วก็การค้าของภูมิภาคค่ะ
และก็ถัดจากปี 2560 นะคะ ที่มีการประกาศให้ขอนแก่นจะพัฒนาเป็น Smart City ค่ะ พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ เราก็เลยอยากสอบถามผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ทุกคนค่ะว่าอยากเห็นขอนแก่นพัฒนาไปในทิศทางไหนในยุค Smart City นะคะ ก็เลยมีแบบสำรวจค่ะ ตรงนี้สามารถกดโหวตได้นะคะ เลือกหัวข้อที่อยากให้พัฒนามากที่สุดนะคะสามหัวข้อหลักนะคะ หลังจากนั้นผลโหวตของเราจะไปรวมที่ภาพแผนที่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
ค่ะแล้ว Smart City ที่เราคุยกันนะคะ หน้าตาสำหรับขอนแก่นเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอนแก่นเองเนี่ยต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนนะคะ มีโครงสร้างพื้นฐานให้นะคะ แล้วก็เอาเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมมาสนับสนุนการใช้ชีวิตในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Mobility นะคะ เรื่องของ Smart Living Smart Economy Smart Citizen Smart Governance และ Smart Environment ซึ่งตัวชูโรงของขอนแก่นโมเดลนะคะที่เขาต้องการที่จะผลักดันให้เห็นได้ชัดเจน ก็คือเรื่องของ Smart Mobility ที่เราจะไปดูกันหลังจากนี้นะคะ แต่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกท่านอาจจะลองเลือกในแง่ของ Smart City ในสไตล์ของแต่ละคนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูว่าองค์ประกอบของ Smart City มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลองดูว่าท่านชอบแบบไหน ลองเลือกได้ เพราะในที่สุดแล้วในชีวิตจริงเนี่ยในเรื่องของโครงการของภาคเอกชนเองก็จะต้องให้ประชาชนคนช่วยกันนะคะ คิดด้วยว่า Smart City ที่คนขอนแก่นต้องการหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ
ให้ออกข้างนอกนะครับ ช้าๆครับช้าๆครับ ช้าๆครับ อันนี้เอาไว้แบบเป็นชมเมืองครับ แล้วอนาคตเรามีรางรถไฟเก่าด้วยครับ เราจะให้มันวิ่งบนรางรถไฟเก่าได้ด้วยครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยครับเดี๋ยวจอดตรงนี้ครับ
ชิดข้อชิดข้อ บอกแล้วว่าให้ขับให้ทำให้มันถอยได้
ครับช่วยดึงเบรกมือนิดนึงครับครับผมแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าครับขอบคุณมากครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีการทดสอบนะคะ การทำรถรางนะคะ หรือรถราง ระบบต่างๆนะคะ ซึ่งในข้างในของตัว ศูนย์ซ่อมบำรุงนี้นะคะ ก็จะมีต้นแบบของรถรางที่เอามาใช้ให้นักศึกษาแล้วก็อาจารย์ที่นี่เนี่ยได้ทำการศึกษาวิจัยเพื่อที่จะพัฒนาและสร้างรถราง ให้กับพื้นที่ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับนะคะรถรางต้นแบบจากเมืองฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ เราไปนำมานะคะ รถรางเบอร์ 907 นะคะ รถรางอันนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแหล่งความรู้นะคะ ให้กับมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ หรือที่เรียกกันว่าสั้นๆว่ามทรนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะทำให้ สามารถแกะแบบในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะ การขับหรือว่าการซ่อมบำรุงนะคะ หรือแม้กระทั่งการสร้างกลไกต่างๆ ให้กับนักศึกษาที่นี่เพื่อนำไปใช้ต่อได้ค่ะ ค่ะและอันนี้นะคะก็จะเป็นผลผลิตนะคะ เมื่อ ทางนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ที่นี่เนี่ยสามารถที่จะแกะต้นแบบนะคะออกมาได้แล้วเนี่ยจะมีการทดลองนำไปใช้วิ่งนะคะรอบบึงแก่นนครก่อนนะคะเรียกโครงการว่ารถแทรมน้อยนะคะเพื่อจะทดสอบแล้วก็ในระหว่างที่วิ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่จะมีรางแบบเดียวนะคะจะมีรางรถไฟหลายๆแบบมีหมอนหลายชนิดมีรางแบบยกขึ้นรางแบบปูกับพื้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะศึกษาความเหมาะสมของสภาพพื้นที่แล้วก็การวิ่งของรถด้วยนะคะเมื่อทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถใช้ไปผลิตหรือเป็นต้นแบบของรถรางที่จะเอามาใช้ในเมืองขอนแก่นต่อไปค่ะ
แต่เห็นด้วยว่าโจทย์เนี่ยคือหนึ่งถ้าจะเอา คนจนลดลง ก็ต้องพัฒนาเมือง แล้วถ้าจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องคือแต่ละเมืองเนี่ยต้อง พัฒนาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะก็วันนี้นะคะเราได้เห็นภาพที่ทางภาคเอกชนที่เข้มแข็งนะคะทำให้เกิดการพัฒนาเมืองที่พวกเราหรือที่ชาวขอนแก่นอยากให้ได้นะคะวันนี้เลยอยากจะให้คุณสุรเดชลองเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงว่าผลลัพธ์ที่อยากเห็นจากโครงการนี้จากการพัฒนาเมืองและก็บทบาทของภาคเอกชนค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วผลลัพธ์ที่เราอยากจะเห็นครั้งนี้ของการพัฒนาเมืองคืออย่างที่ดูเมื่อกี้เราวางแผนยาวใช่ไหม16-17 ปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่า1แค่3เรื่องครับ
ค่ะ
ง่ายๆก็คือการแก้จน
ค่ะ
การลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ทำให้เมืองเกิดความโปร่งใสคือภาพของขอนแก่นเนี่ยคงไม่ใช่ภาพความขับเคลื่อนโดยภาคเอกชนอย่างเดียวภาพของขอนแก่นเป็นความร่วมมือครับจากทุกภาคส่วนก็คืออย่างเช่นเทศบาลนครขอนแก่นท่านนายกนะจังหวัดท่านผู้ว่านะครับยุทธศาสตร์จังหวัดหรือแม้แต่ภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาสังคมก็คือ NGO ในจังหวัดขอนแก่นต่างๆพวกเราร่วมมือกันที่สำคัญที่สุดครับที่เราผ่านมาเมื่อเช้าก็คือภาคการศึกษาครับนี่เราเรียกว่า Quintuple Helix Model ก็คือความร่วมมือ5ภาคส่วนของขอนแก่นที่พวกเราช่วยกันทำมาครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณสุรเดชมากนะคะที่นำเราชมแผนการพัฒนาเมืองที่ขับเคลื่อนโดยความร่วมมือของทุกฝ่ายแล้วก็มีแกนนำที่เข้มแข็งโดยภาคเอกชนที่เป็นคนของเมืองขอนแก่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นบทบาทสำคัญที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยของเราในอนาคตแล้วก็หวังว่า ขอนแก่นโมเดลจะเป็นโมเดลที่เป็นตัวอย่างให้กับภาคส่วนอื่นๆนะคะหรือจังหวัดอื่นๆในการขับเคลื่อนเมืองของเขาต่อไปค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะและสวัสดีค่ะ